กาละเมร์ประกาศขายคอนโดแล้ว เป็นพิธีกรสาวคนดังที่ได้หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงสำหรับกาละเมร์พัชรศรีที่หลังจากกาละเมร์ได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยถึงสรรพคุณของอาหารเสริมตัวเอง จนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทำให้สาวกาละเมร์นั้นถูกตั้งข้อหาผิดพรบอาหาร จนทำให้เจ้าตัวต้องออกมาประกาศขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรทุกรายการ พร้อมกับขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งปัจจุบันกาละเมร์ยังได้ออกเดินทางไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศพร้อมกับออกมาเปิดเผยความเคลื่อนไหวของตัวเองกับแฟนๆได้หายคิดถึงกันอยู่เสมอ และล่าสุดกาละเมร์ก็ได้ออกมาประกาศขายคอนโดสุดหรูพร้อมลงแคปชั่นว่า ขายคอนโดค่ะ คอนโดของแม่เอง แต่งเสร็จอีกห้องหนึ่งค่ะ เดอะไลน์จตุจักรบายสันซีรีชั้น 22 ขนาด 78.46 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่ หิ้วกระเป๋ามาอยู่ได้เลย ห้องเพิ่งแต่งเสร็จสดๆร้อนๆ ใครได้ไปคือได้อยู่คนแรกวิวสวยมากๆ เห็นสวนเขียว 180 องศา เดินทางสะดวกสบาย BTS สนาม สถานีหมอชิตอยู่หน้าคอนโดเลยค่ะ ทำเลดีมากๆ ค่าเช่า 65,000 บาทต่อเดือน ราคาขายอยู่ที่ 18.45 ล้านบาท วงเล็บติดต่อคุณจุ๊บ 0816329568 เป็นคอนโดที่หรูหราและน่าอยู่มากๆเลยล่ะค่ะ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนที่สนใจผ่านต่างพากันคอมเมนต์สอบถามรายละเอียดกันสาวแม่กันรัวๆเลยทีเดียว